ทำดีเพื่อท่านค่ะ
ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด
จะเป็นคนดีให้กับพระองค์ท่าน
มีอะไรที่ทำให้พ่อชื่นใจได้
ในหลวงท่านยังทำ
จะตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด
มากที่สุด
โรงเรียนเกษตรกรเรา นั่นก็คือเป็นเรื่องของให้เกษตรกรเนี่ยแก้ปัญหากันเอง โดยใช้ประสบการณ์หรือเรียกว่าภูมิปัญญา ในการแก้ปัญหา เราก็เกษตรกรเราก็มารวมกันนะครับ มาคุยกันแล้วก็มาแลกเปลี่ยนความรู้กันเป็นที่มาของศูนย์เรียนรู้ แรงบันดาลใจที่ได้จากพระองค์ท่านนั้นจริงๆแล้วผมได้สมัยที่พระองค์ท่านทรงพระดำริแรกๆในเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง ในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่ตั้งแต่ของพศสองพันสิบเจ็ด สิ่งที่พระองค์ท่านทำไม่ได้ทำเพื่อพระองค์ท่านเลยนะครับทำเพื่อคนไทย นะครับพระดำริทุกครั้งนะครับ ทรงพระดำริให้คนไทยนั้นได้ช่วยตัวเอง งั้นถ้าทุกคนคิดอย่างนี้ คนไทยทุกคนช่วยตัวเองได้ นั่นก็คือว่างานพระพระพระราชกรณียกิจของพระองค์ท่านนั้นสำเร็จแล้ว